สวัสดีค่ะ ขุดสนั่น เวียร์ ศุกลวัฒน์ควรชี้แจง โผล่ภาพพรีเซนเตอร์รุ่นแรกๆ ดิไอคอน ทัวร์ลงเวียร์ ศุกลวัฒน์โผล่ภาพพรีเซนเตอร์รุ่นแรกๆ ดิไอคอนกรุ๊ป โซเชียลเม้นสนั่น เรียกร้องให้ออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ใจอีกมุมสุดห่วง ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกรณีสังคมโซเชียลจับตาบริษัทขายตรงทำธุรกิจเชิญชวนคนให้มาร่วมลงทุนขายสินค้าจนบางคนขาดทุนถึงขั้นหมดตัว ต่อมาได้มีการโยงไปถึงบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป ที่อยู่ภายใต้การนำของบอสพอล วรัตน์พล วรัทย์วรกุล ซึ่งมีดาราระดับตัวท็อปแถวหน้าของเมืองไทยเป็นพรีเซนเตอร์และครองตำแหน่งใหญ่ในบริษัท หากย้อนไปเมื่อปี 2022 มีการเปิดตัว 5 หนุ่มระดับแนวหน้าวงการบันเทิง ที่กำลังนั่งแท่นพรีเซนเตอร์ ดิไอคอน เอโวลูชั่น ได้แก่ เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ ป้อง ณวัฒน์ กุลรัตนลักษณ์ บอย ปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ กัน กันตถาวร และโดม ปกรณ์ลัม แม้บางคนจะยุติบทบาทไปแล้ว แต่ก็ไม่วายถูกจับจ้องอยู่ เพราะยังปรากฏภาพที่นำไปใช้ในการโฆษณา เท่านั้นให้คนเข้ามาซื้อสินค้าโดยล่าสุดมีผู้ใช้บัญชีโซเชียลบางส่วนได้เข้าไปคอมเมนต์สอบถามบุคคลที่เคยปรากฏตัวร่วมกับบริษัทนี้ พร้อมกับเรียกร้องให้ออกมาชี้แจง หนึ่งในนั้นคือเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ถูกสังคมโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ใต้รูปภาพภายในอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพทั่วๆไป ไม่ได้ระบุข้อความเกี่ยวกับบริษัทขายตรงที่เป็นข่าว ข้อความที่มีการแสดงความคิดเห็นเข้ามาอาทิ ขอบคุณคมชัดลึกค่ะ